โอ้โห เราตื่นเช้านะวันนี้ ดูแสงยามเช้าที่ผานกแอ่นกันอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้เป็นไงสภาพ
ปวดตัวสด
หนาวมาก ใครว่าภูกระดึงไม่หนาวนะ มาทุกครั้งก็ยังหนาว เดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตอนนี้ก็ มากัน นั่งรอแสงยามเช้า สวยมาก
เพราะว่าคนน่าจะมี
เวลามันมามันจะมาเนี่ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พระอาทิตย์สวยที่สุด มาภูกระดึงครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับ
ร่างกายเป็นไงคะ
แข็งแรงดีไม่มีเหนื่อย
ผ่านจะมาอีกไหม
มาอีกรอบหนึ่ง
นี่เลยนะคะ วันนี้เราก็สมาชิกที่เราได้พบกันนะคะ น่ารักมากๆเลย แข็งแรงมาก อยู่ที่ผานกแอ่น
ใช่เลยไปหน่อยนึงไม่ต้องมาไม่ต้องเอียงชนกันน่ะเหมือนชนกันน่ะตัวเองก็
สวยจังหันหลังสิ
เอาตัวเองก็หันมือมาชนกัน โอเค
น่ารัก นะจุดนี้นี่เจอช้างนี่ไม่มีใครได้จับกล้องเลยนะ วิ่งกันตูดบิดเลย เมื่อกี้นี่ช้างออกมาแบบประชิดตัวกันมาก ต้องวิ่งถอยกันไปเลย โอ้โห สวยมาก แต่ว่าเวลานั่งหรือเวลาลุกขึ้นอ่ะ ใช้สตินะคะ ว้าว ระวังตก ระวังตก เดี๋ยวแป๊บนึง ลองดูสิ โอ้ย ผาหล่มสัก เรามาเจอกัน3 รอบแล้วนะ รอบนี้กลัวจะไม่รอดแล้ว <laughs> แล้วเราจะมาหาอีกแน่นอน
ไปต่อเลย
ผาจำศีล ไปผาหมากดุ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ6 โมงเช้านะคะ ท่านที่จะลง จาก ภูกระดึงเนี่ย เพื่อให้กระเป๋าไปถึงเราไม่เกินบ่ายโมงอะนะ ก็ ก่อนกลับแจ้งนะคะ <coughs> เจ้าหน้าที่ไว้ว่ากี่ใบสัมภาระเรานะคะ แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ย ก่อนจะไปไหนเนี่ย เอากระเป๋านะ รีบมาเช็คอินเลยนะคะ เพราะว่าจะมีพี่ลูกหาบ
ฝากยัง
ค่ะ ที่เขาจะพาลงตอนเช้านะคะ โอเค จะได้ถึงประมาณเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปกินกาแฟแล้วก็ เดินเล่นนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ กลับกันเลย เพราะว่าที่แน่ๆเนี่ย เรานะช้ากว่าพี่ลูกหาบแน่ๆนะคะ พี่ลูกหาบเนี่ยเขาออกเดินทาง ถึงนู่นไม่เกินเที่ยงเลย ของเราเนี่ยน่าจะประมาณ8 โมงก็9 10 11 3 โมงเย็นนะมั้งคะ <laughs> ภูกระดึงรอบนี้สนุกตัวตรึงนิดหน่อยวันนี้โอเคนะคะ ไปกินกาแฟกันก่อน ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย60
ใคร
60อะคะ
67
67เป็นไงคะภูกระดึง
สนุกดีมาก สนุกดีมากเลย
ไหวไหมคะร่างกาย
ไหวฮะ
ใครก็มาได้ใช่ไหม
ใครก็มาได้เตรียมตัวสัก3
จะมาอีกไหม
เดือน
Oh my god.
แล้วจะมาอีกไหมคะ
มาอีก
อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันแน่ๆนะคะ
แน่นอน
ตอนนี้ก็
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต
เราคือ
สู้ๆครับ สู้ๆเราคือ
นี่อ่านเลย เอาว่ามา
ครั้งหนึ่งในชีวิต เราคือผู้พิชิตภูกระดึง
Yes ไป มะนาวก็พาคุณลุงเดินนำหน้าน้องๆมาเลย เพราะว่า คุณลุงจะต้องไปเที่ยวต่อนะคะ ไปละเราจะไปถึง นู่นเลย 5,430 นะคะ ก็มาแล้วภูกระดึง มาครั้งเนี้ย ครั้งที่3ได้เพื่อนใหม่กลับไปเนี่ยเป็น10นะคะ ตอนนี้ก็ลงกันตั้งแต่เช้านะคะน่าจะถึงประมาณเที่ยง สุขภาพโอเค เพราะว่าเราได้นอนเต็มอิ่มเลย ช่วงแรกของการลงก็จะเป็นบันได ช่วงบันได 1.6 ช่วงนี้ก็ ซัมแฮกเล็กๆเลยนะคะ หนักเลยเหมือนกัน ไป bye bye ภูกระดึง <laughs> นะคะ ก็ หันหลังลงค่อยๆลงค่ะ เดี๋ยวเกรงไป โอเค นับมานับมาค่ะ อีก ค่ะ นับมา ยืนให้มั่นหันหน้าแล้วยืนให้มั่นก่อนนะคะแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งลงค่ะ ไม่เป็นไรเห็นไหม ค่อยๆค่ะ นู่นพี่ลูกหาบก็ขึ้นกันมา มายืนให้มั่นกันฮะ ที่ลูกหาบรอบเช้านะคะ มาประมาณช่วง ตี 4 ตี 5นะคะ ก็มีน้ำแข็งจากร้านค้า เป็นไงคะ
โอเค
โอเค
สู้เว้ย
go go
ก็
go go ไปดิ พี่จองบอกไปดิ
โหนี่เพิ่งทางครึ่งโลครึ่งทางเหรอเนี่ย
ค่ะ แต่อันนี้ก็ง่ายละ ไหวไหม
ไว้สบายมาก
<laughs> ทางนี้ก็ไม่ค่อยลำบากจะไปเหนื่อย อีกทีก็ซ้ำแหกแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้สวยมากนะมะนาวชอบชอบ นะ เดินลง ถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า มีความสุขมาก น่าจะอีกประมาณ ไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะคะ เที่ยง ซัมแฮก ถ้ามัน ไม่ไหวนั่งเลยนะ โอเค
โอ้สูงสูงเลย
ขอเสียงหน่อยเป็นไงบ้างคะ
เอียงหน่อยละ เหนื่อย
ตะโกนเลย
สู้
เราถึงแล้ว
ขาสั่นเลย
ทำเวลาได้อย่างที่ คิดนะคะคุณลุงนี่แข็งแรงปีนี้ เหนื่อยไหม
67
เหนื่อยไหมคุณลุง
67
เหนื่อยไหม67เนี่ย
ก็ นิดหน่อย ปวดขา
เป็นครั้งแรกของคุณลุงแต่ว่าจะมีไหม
คงมีอ่ะ
แล้วเราก็จะเจอกัน
เดี๋ยวไปเตรียมตัวใหม่ ไปเตรียมตัวใหม่
ครั้งหนึ่งเราต้องพูดคำเร็ววลี ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต
เราคือ
เรา คือผู้พิชิตภูกระดึ
เย้
ง
<laughs> ป่ะ <laughs> นี่เรารู้จักกันบนภูนี่แหละเราเป็นญาติกันแล้วนะคะคุณลุง <laughs> นี่เลยนะคะมาที่ภูกระดึงเนี่ยไม่มีเหงานะคะมีแต่มิตรภาพที่ ชอบอะไรเหมือนกันตอนนี้คุณลุงนี่ทำไมเดินไม่ตรงแล้วเนี่ย
Oh my God.
เดี๋ยวเบรกเลย นะคะมะนาวก็ เป็น buddy นะคะพาคุณลุงลงมา
หาน้ำกิน
คุณลุงนั่งก่อนไหม โอเคเราทำได้คุณลุงบ๊ายบาย <laughs> แล้วพบกันใหม่นะคะค่ะดูแลสุขภาพนะคะ
มากครับ ครับ
มะนาวก็ส่งคุณลุง ขึ้นรถไปร้านเจ๊กิมนะคะ ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยเอาไว้ข้างหลังเลยไหมคะ ฝากไปส่งคุณลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปละ เราทำได้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอเค ก็เหมาไปเลยนะคะเขาคิด250เอง เพราะว่าคุณลุงเนี่ยมีนัด ที่เชียงคานนะคะบ๊ายบาย มะนาวทำได้